สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธีรการดาแซ่อึ้งเลขที่สี่
สวัสดีครับผมนายกนกพลวพันธ์เลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนกชน มาศวังแสน เลขที่สอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐกานต์ อาจพันธ์ เลขที่สิบเอ็ด
วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง
ความเข้มข้นของสารละลาย
ความเข้มข้นสารละลาย คือ การบอกปริมาณตัวละลายในตัวทำละลายที่มีปริมาตรแน่นอนปริมาตรหนึ่ง
ความเข้มข้นของสารละลายนับได้ว่ามีความสำคัญมากต่อการเรียนและการปฏิบัติทดลองด้านเคมี เนื่องจากความเข้มข้นสารละลายมันเป็นความสัมพันธ์เชิงโมลของสารที่ใช้ในการทำปฏิเคมี ดังนั้นเราจำเป็นต้องศึกษาและทำความเข้าใจความเข้มข้นสารละลายอย่างถูกต้อง หน่วยร้อยละ ความเข้มข้นสารละลายในหน่วยร้อยละแบ่งเป็นสามชนิด หนึ่ง ร้อยละโดยน้ำหนักต่อน้ำหนัก สอง ร้อยละโดยน้ำหนักต่อปริมาตร สาม ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร
หน่วยโมลาริตีหรือเรียกว่าโมลาร์คือความเข้มข้นสารละลายบอกถึงจำนวนโมลของตัวละลายในสารปริมาตร มีหน่วยคือโมลต่อลิตร หน่วยโมแลริตีหรือเรียกว่าโมแลลคือความเข้มข้นสารละลายบอกถึงหน่วยความเข้มข้นที่เป็นอัตราส่วนของจำนวนโมลของตัวละลายต่อมวลของตัวทำละลาย มีหน่วยคือโมลต่อกิโลกรัม